สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องอั๋น สายชิวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปสุ่มไต่แรงอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะไหวหรือเปล่า และเกมนี้จะตึงแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับผม
This certainly is no greaser. Where's the food?
เฮ้ยสกา
The girls?
เหี้ย
เหี้ยตึงมาแต่
หืม เกมนี้ไม่น่าตึงหรอก มีแต่พวกเลือนๆว่ะสแกนแล้วไม่มีตัวไหนตึงสักตัวเลย เชื่อกูไหมเพื่อน
เพื่อนมันก็ได้
เชื่อกูเพื่อน ลงรับข่าววงฟ้า
บอกคนเนี่ย
รับข่าวเพื่อนรับข่าวเจอ
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เยี่ยมครับ รับข่าวตัวเดียวใช่ไหมน่ะ
ที่
เหี้ย เป็นตี้เลยสัตว์ แยกความแยกความแยกความ
จะพา
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ว่า
กูลงข้างบนนะลงข้างบน
เอ
กูขึ้นไปช่วยถ้ามีปืน
ได้ปืนแล้ว
ยังไงก็ได้สตาร์ทค่ะยังไงก็คือคุณ เราเล่น
มีตัวเพื่อนตรงกูเลยว่ะ
กูไม่มีปืนเลยว่ะเพื่อน
มันวิ่งมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไป
กูอยากยิงมึงจังวะไอ้สัส
ควายเหี้ยสิเดินไม่ได้เหี้ย ยิงไปชาร์จไปได้แล้วไอ้ควายแบบนี้
ฮะเดี๋ยวไปใช้แบตแล้วเหรอวะเพื่อน มีตัวกูไอ้เหี้ย
ข้างบนมีตัวเพื่อนตัวนึง กูดัง
ช่วยด้วย
เหี้ยสองตัวสภาพเหี้ย
ตรงไหน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ทิศ15
พบศัตรูแล้ว
กูสองตัวเหี้ยปืนชาร์จไม่มี
เฮ้ย มึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอ มึงเก๋าเหรอไอ้เหี้ย
โอ้
สัตว์เจอปีเหี้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนสองตัวมันวิ่งหนีมาเนี่ยเจอกูเนี่ย
เออเหี้ยเกือบเรียบร้อยกูไอ้เหี้ย เอามันดิเพื่อน
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
แค้นกันหน่อย
โอ้ บนมีไหม
สัตว์สองตัวแม่งสองตัวบาท เป็นสมแม่งติดอยู่ด้วยกันสองศพเหี้ยจบแล้วเนี่ย
ไม่มีตัวหลบนะโอ้ยเชี่ยตีหนึ่งเลยตรงนี้ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน
อ่ะกูตีหนึ่ง ทราบแล้วเปลี่ยน
สลับเปลี่ยนสลับเปลี่ยน
อยู่ด้านทิศ285กูออกไปแล้ว ตายยังด้านบนอ่ะ
ด้านล่างแต่
ด้านบนตาย
ไม่รู้
ตะเกียนี่ไอ้เหี้ย นี่กูแม่ง
ขอของหน่อย
คิดเป็นตัวแม่งโซยกูไอ้เหี้ย
พูดอย่างนี้เยี่ยม คืนนี้จริงหมดนะ
จับหนีดิเชี่ยแม่งหนีเลยว่ะ
โอ้ยเชี่ยมีได้เอ็มโฟร์สั่งเอ้ยสั่งไม่ไง เฮ้ยข้างบนมีตัวบนมีตัว
ไหนเพื่อนจัดดิรออะไรอ่ะ
ยาสองตัวทิ้งที่สอง
กูซื้อชิปก่อนกูได้กราฟ3ละ งานได้ทุกตัว
น่าจะตีหนึ่งก่อนข้างบนนะอ้อมมาแล้วอ้อม
พี่ โอเค ไป let's go ไปก่อนเลยเพื่อน เฮ้ยเห็นแล้ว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 
โอ้นัวเลย
จัดดิจัดดิเพื่อนเปิด ดูตาม เปิดเลย
ไหนว่า
ออกซ้ายนะความซ้ายนะ ตีนขึ้น
ขึ้น
เพื่อนตีนขึ้นเพื่อน หนึ่งตัว ตีไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูโซยไปดิเหี้ย โดนกูดี
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
โอ้โหมึงดูดิ มึงกูกับเมียกูเนี่ยแม่งคนละ3ตัวไอ้เหี้ยเบอร์สี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เหี้ย damage ไม่ถึง200
เบอร์สี่เราไม่ยังไม่ได้สักตัวเลยวะแม่งพวกเราจัดไปคนละ3ตัวแล้วเนี่ย
สมอง สมอง
เบอร์สี่เพื่อนโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยดิเฮ้ย
นี่คือคิดเหี้ย
กูมี skill เป็น map อยู่นะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
VVD ดีป่าวะ
อย่าเลยเพื่อนเชื่อกูเพื่อนปืน
ไม่เดียวมาใส่
มันเท่าไหร่ถ้าวายก็เล่นไป ถ้าวายก็อย่าเล่นเลยดีกว่า มันแรง LVDY แรงกว่า
ลั่นก่อนมึงซื้อไม่ลั่นก่อน
เพื่อนกูว่าคิดเวมีเพื่อน
น่าจะมีว่า
มีกูอะเพราะ มันมีเศษอะ กูปล่อยมันไปจนเอ้ยมีเก็บเหรียญอยู่สองตัวเอ้ยเหี้ย
ไม่ใช่วินติดเลย
ชิดเวดาวหนึ่งชิดเวดาวหนึ่ง ดาวไปเปลี่ยนนะ สวยเพื่อน กูกำลังวิ่งเข้าเพื่อน เดี๋ยวกูไปแล้วเดี๋ยวกูเปิดแมปให้เดี๋ยวกูเปิดแมปให้เดี๋ยวกูเปิดแมปให้
เบอร์สี่ ดาว
เดี๋ยวทำให้
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ร้อย เปิดแล้วเพื่อนกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
มองไม่เห็นเพื่อนกูอยู่ไกล
เจ็ดแม่สองตัวเย็ดเค
ไอ้เพื่อนขอชิดขอชิดขอชิดเพื่อนขอ
สามตัว โดดไม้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 ดูด้านบนด้วยเพื่อนดูด้านบนด้วย โดดไม้โดดไม้โดดไม้
ตัวมึงตัวมึง
ดาว มันหนีว่ะเพื่อน ไอสัตว์มันหนีว่ะ
เฮ้ยมีใครเล่นสองควงวะเนี่ย
ปล่อยโดนกูปล่อยโดนตาม
เล่นสองควงเลยว่ะ
จัดดีกูเล่นสองฟองอยู่ตอนนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครโดนยิงวะ เบอร์สองโดนเบอร์สองโดน
กูโดนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ตรงเบอร์สี่อ่ะ
กำลังไปกำลังไป หมดไหมหมดไหม
Double kill.
Hitless mission accepted.
ไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ เปิดไลน์แล้ว
ลาบตีนตี
ลาจัดไอ้เหี้ยเกมนี้กูเอาจัดไอ้สัส
เบอร์สี่นะเบอร์สี่เพื่อนมาดิ
ใส่ได้ทุกตัวกูใส่ได้ทุกไซส์เพื่อน เอ้ยแม่งหนีจัดเลยไอ้เหี้ย แม่งวิ่งฉีกจัดเลย โอ้โหพ่อมึงอะไปชุบโอ้อย่างไกลเฮ้ยเพื่อนมึงเฝ้าที่เดิมไว้ด้วยนะชิดเวย์เฝ้าไว้หน่อยนะกูว่ามันไปชุบเพื่อนแน่เลยว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเบอร์สี่หนีมันไหนวะ
กูโดนโซยละ โอ้โหไอ้เชี่ยสี่ไอ้เชี่ยตีหนึ่งยัดแม่ไอ้เหี้ย
มันล่อไป
ตีหนึ่ง ยุบหน่อยยุบหน่อยยุบหน่อย ไอ้เหี้ยตีหนึ่งไอ้สัตว์กูจะลงไปนัวใหม่อะรอตู้เลย รอตู้เลยรอตู้เลย
ไม่มึงลง
เป็นไอ้สัตว์กูแค้นจัดเลย เอ้ยมาเล่นชิดเวมาเล่นชิดเว ชิดเวเพื่อนชิดเวชิดเว
เพื่อนมึงไปเก็บของเนี่ยฟันนู้นนะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ฟันที่กูยิงเมื่อกี้ ของเก็บ
ลงชิดเวดิ ศพไอ้พวกส้นตีนนั่นอยู่ไหนหมดวะ
ตัวอยู่ข้างบนนะเพื่อน
เจอละ
ไอ้กูไอ้ ราคาน่าจะมีตัว ก็กูยิงไม่ได้
เฮ้ยลูกบุหรี่นั่นแม่งลุมกูไอ้สัตว์ กูลุมแบบสี่ตัวเลยไอ้สัตว์กูไม่รู้จะยิงใครก่อนเหี้ยแม่ มาอย่างนี้กูก็ไม่ไหวนะเว้ยชิดเวรอเล่นเลย กูรับประกันยังไงมันก็มา ไอ้เพื่อนมาเพื่อน เดี๋ยวมาดิน่ะ นี่ตัวขาวตัวขาวนี่นี่นี่เชี่ยนี่เลยเชี่ยนี่เลยนี่เชี่ยมันยิงอยู่เนี่ยไอ้สัตว์ นี่ตัวนี้เลย
เดี๋ยวกูเข้ามา ที่กูถูกเนี่ยกู
โอ้ยเหี้ยเยอะเกินเธอ ถอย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 เชี่ยมันเยอะเกิน โอ้โหขวามือก็มี
ถอยมาถอยมาถอยมา
จะบ้าไอ้สัตว์ ครบครบครบเราต้องตึงชิดเวไว้อะ ไอ้มีคนลงมาด้วย ดูบนฟ้าดูบนฟ้า เจ็บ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  เจ็บเจ็บ มันลงไปที่
พบศัตรูแล้ว
ตรงนี้มีตรงนี้ mark แล้ว mark แล้ว mark แล้ว
ข้างหลังมีตัวมา ว่า มี
ช่วยเบอร์สี่ ช่วยเบอร์สี่หน่อยสวย
Triple kill. Quadra kill.
โอ้โหไอ้เหี้ย ได้ไหม มันไปหน่อย
คนอยู่คนอยู่
หน่อยเถอะ เฮ้ยเบอร์สองชุบหน่อยเบอร์สอง เพื่อนมึงชุบกูหน่อยดิเพื่อน เบอร์สี่ไม่รอด เป็นร้อยนัด ชุบเลยเพื่อน
กูตายดิกูตายดิกูตายดิ
คนตาย
Do I have a plan?
เป็นร้อยนัดอ่ะ
Eh, I'll figure it out.
ร้อยนัด ใกล้คอยใกล้ๆ โค้งไปหน่อยเพื่อนโค้งไปหน่อย นี่เนี่ยเป้าหมายแล้ว เป้าหมายชัดเจนนี่ ออกตัวเฮ้ยเหี้ยตีนี้แหละไอ้สัตว์ตีนี้แหละตีนี้แหละ จำได้ นี่
ดาวดาวดาวเพื่อนเพื่อน
เหี้ย สวย
ตีหมดตีหมดตีเหลือตัวสุดท้าย
สุดท้าย มันอยู่ด้านบนน่ะมึงเห็นปะ นี่ด้านบนตรงเนี้ย
ไปตรงนั้น
เนี่ยมาร์คอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
มันเล่นปืนฉีดยาเว้ย เออเหี้ยเหี้ยเหี้ยเจ็บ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 
เฮ้ยจะตายอ่ะ
มันอยู่ด้านบนน่ะไอ้เหี้ยไอ้หวย
เหลือสองตัวนี่ป่ะ
ไอ้สัตว์ มีตัวโดนไหมเว้ย เอาดิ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 
Skill cooldown อยู่ Killing spree!
โอ้ย ตัวเดียว ตัวเอง อยู่ข้างบนเนี่ยใช่ไหม
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ตัวนี้ตัวนี้เห็นปะสีส้มเนี่ย
ไม่เห็นว่ะเพื่อน ไม่มีเปิดแมปด้วยอะดิ
Do I have a plan?
เฮ้ยเหี้ยตรงนี้ไอ้สัตว์
I'll figure it out.
แม่ง ชุบหน่อยชุบหน่อย
ไม่มีเหลือไม่มีเหลือไม่มีเหลือ
เอฟ เชี่ย ใช้ยูพีอ่ะเนี่ย เฮ้ย
เหลือตัวสุดท้ายน่ะ
อยู่นั่นเอ้ยด้านบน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 กูเห็นแล้ว A1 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 ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้ที่1 นะครับผม
โอ้ย เหี้ย
เพื่อนเราก็แบกดีจังเลยนะครับผม โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
แปดตัว
เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ